เคยเป็นเหมือนกันไหมคะ มีอาการปวดบริเวณหลังบริเวณเอว บางทีก็ปวดลงไปถึงสะโพก หลังจากที่เราตื่นนอนหรือแม้แต่บางคนก็อาจจะเป็นตั้งแต่ในช่วงที่นอนหลับอยู่แล้วต้องลุกขึ้นมา อยากรู้จังว่าอาการพวกนี้เกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วก็เราจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง
<laughs> อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเกิดจากอะไร เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ การนอนเป็นสิ่งสำคัญของร่างกายนะครับ เราจะซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอจากการนอนนะครับ ถ้าเรานอนพักผ่อนได้เพียงพอนอนพักผ่อนได้มากพอเนี่ย แต่เมื่อเวลาที่เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีอาการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างแบบนี้ หรือบริเวณกระเบนเหน็บแบบนี้ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าทำให้เราเนี่ยไม่สดชื่น และบางครั้งเนี่ยอาจจะรบกวนเวลานอนตอนกลางคืนด้วยนะครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับ การปวดพวกนี้พอตื่นขึ้นมาได้สักพักหนึ่งอาการปวดก็จะเริ่มหายไป ก็ยังมีอาการปวดอยู่บ้างแต่ว่าไม่รุนแรงเท่าตอนตื่นนอน ดังนั้นอาการปวดหลังหลังจากการตื่นนอนเนี่ยจึงเกิดได้จากหลายปัจจัยโดยมีปัจจัยหลักๆ ดังนี้ครับปัจจัยหรือสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะพบได้เลยก็คือพวกข้อต่อที่บริเวณหลังส่วนล่างเนี่ยมันเริ่มมีภาวะเสื่อม ซึ่งจะเกิดขึ้นกับคนที่เริ่มมีอายุระดับหนึ่งแล้ว ยกตัวอย่างเช่น 40 อัพขึ้นไปแล้วใช้หลังค่อนข้างเยอะเช่น ยกของเยอะนั่งนาน พวกนี้จะทำให้มีการเสื่อมของหลังส่วนล่างและหมอนรองกระดูกได้ง่าย ดังนั้นโอกาสที่จะตื่นขึ้นมาแล้วมีอาการปวดหลังตื่นนอน แล้วพอเดินไปสักชั่วโมงนึงอาการก็จะดีขึ้น พอเดินขยับตัวอาการก็จะดีขึ้น พวกนี้มันจะเป็นภาวะเสื่อมของหลังอย่างหนึ่งครับซึ่งเราอยากรู้กันไหมครับว่าวิธีการในการจัดการกับอาการปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะจัดการกับปัจจัยอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาดูครับ ผมให้ 3 อย่างที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดหลังนะครับ เราสามารถจะ control มันได้แบบง่ายๆที่บ้านครับ อย่างแรกก็คือท่านอนครับ ท่านอนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ท่าที่เราควรจะเลือกในการนอนมีอยู่2ท่าหลักๆ ก็คือท่านอนหงายกับท่านอนตะแคงครับ เราจะหลีกเลี่ยงการนอนคว่ำมากที่สุดนะครับ เพราะว่าการนอนคว่ำเนี่ยจะทำให้กระดูกสันหลังเราอยู่ในลายที่ไม่เหมาะสมทั้งบริเวณคอและบริเวณหลังด้วยนะครับดังนั้นท่าแรกนะครับคือท่านอนหงาย ท่านอนหงาย การนอนหงายนะครับ ศีรษะจะต้องนอนหนุนไปที่หมอนนะครับ แล้วก็หมอนเนี่ยต้องยาวลงมาถึงบริเวณต้นคอและบ่าบางส่วนนะครับ บางส่วน แล้วก็หลังส่วนล่างครับถ้าในกรณีที่เริ่มมีอาการปวด เราอาจจะลองหานะครับ พวกผ้าขนหนูนะครับ มาลองที่ใต้หลัง เพื่อจะทำให้โค้งของหลังเนี่ยมีตัวมา support เพื่อลดอาการปวดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือใต้ข้อเข่าครับ ใต้ข้อเข่าบริเวณหลังข้อพับเนี่ยเราสามารถหาหมอนหนุนเนี่ยนะฮะหนุนเข้าไปใต้เข่า มันจะทำให้บริเวณหลังส่วนล่างเราแอ่นมากขึ้น แล้วกระดูกสันหลังอยู่ในลายที่เหมาะสมครับสำหรับท่าต่อไปนะครับก็คือท่านอนตะแคงครับ การนอนตะแคงสมมตินอนตะแคงเนาะ การนอนตะแคงนะครับบริเวณศีรษะเหมือนกันเลยครับ เราจะต้องมีหมอนหนุนที่ไม่ทำให้คอเราเนี่ยตกลงไปในลายที่ผิดปกติของกระดูกต้นคอนะครับ คือต้องลองหนุนเข้ามาถึงบริเวณใต้ของ ฐานกะโหลกแล้วก็ลองถึงต้นคอด้วยนะครับจนไปถึงใต้ของฐานต้นคอด้วยพวกนี้มันจะทำให้คอนี่อยู่ในลายที่ปกติครับต่อมาครับในส่วนของขานะครับเราจะงอเข่าและงอสะโพกเพื่อลดอาการปวดอาจจะหาหมอนมาหนุนขาสองข้างเพื่อทำให้ช่วงของสะโพกเนี่ยอยู่ในลายที่เหมาะสมเช่นเดียวกับหลังนะครับก็จะทำให้ลดอาการปวดของหลังส่วนล่างได้ดีครับซึ่งท่านอนตะแคงเนี่ยจะเป็นท่าที่เหมาะสำหรับคนมีอาการปวดหลังโดยเฉพาะเลยครับปัจจัยที่2นะครับก็คือปัญหาที่มาจากทางด้านร่างกายก็คือการที่ตัวกระดูกสันหลังมันเริ่มเสื่อมหรืออาจจะมีหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือแม้กระทั่งหลังของเราที่บริเวณกล้ามเนื้อหลังของเรามันเกิดการเกร็งการตึงครับดังนั้นการออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อก่อนนอนเนี่ยมันจะช่วยลดอาการปวดที่จะเกิดขึ้นในตอนเช้าได้ด้วยครับดังนั้นเรามาดูวิธีการออกกำลังกายกันเลยครับ ท่าแรกนะครับให้คนไข้นะครับนอนราบครับ แล้วก็ทำการดันพื้นแอนหลังค้างนะครับ ค้างไว้ประมาณ20วินาทีแล้วก็วางลงนะครับ เสร็จแล้วทำ 3-5 รอบครับสำหรับท่าที่1ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ เหยียดแขนไปข้างหน้า มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วทิ้งก้นไปข้างหลัง ก้มค้างไว้นะครับ นับ1ถึง20ทำ 3-5 รอบ ท่าต่อไปนะครับท่าสุดท้ายให้คนไข้นอนหงายนะครับ พร้อมกับชันเข่างอเข่างอสะโพกขึ้นในลักษณะนี้ครับ แล้วก็บิดไปทางด้านข้างลำตัวค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ ทำ 3-5 รอบนะครับสลับทั้งซ้ายขวาด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับปัจจัยที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพวกที่นอนที่เหมาะสมกับร่างกายของเรานะครับควรจะเป็นที่นอนที่มัน support โดยที่มันไม่ยวบเกินไปหรือไม่แข็งเกินไปนะครับอาจจะต้องหาที่นอนที่ปรับเข้ากับสรีระเราได้ดีครับอย่างวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างเป็น topper จากบริษัทกรีนลาเทคนะครับเป็นบริษัทที่ทำ topper แบบยางพาราแท้นะครับเป็นยางพาราแท้ฉีดขึ้นรูปทั้งแผ่นสัมผัสนุ่มแน่นไม่ยวบทำให้ไม่มีแรงต้านนอนแล้วเหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังระบายอากาศได้ดีไม่เก็บฝุ่นใช้งานได้นานมีความทนทานและที่สำคัญนะครับข้อดีของ topper เลยก็คือเราซื้อมาแต่ topper แล้วก็วางทับที่นอนที่เรามีอยู่ที่บ้านนี่แหละได้เลยก็สามารถเอามาใช้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนที่นอนทั้งหลังนะครับโดยทางบริษัทกรีนลาเทคนะครับมี topper แบบนี้หลายขนาดนะครับตั้งแต่ 3-6 ฟุตและใครที่ชอบความหนาเยอะๆนะครับก็มีความหนาตั้งแต่1นิ้วจนถึง4นิ้วเลยครับถ้าชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามสะดวกเลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับอาการปวดหลังที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดจากปัจจัยมาจากภาวะของร่างกายเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสื่อมของกระดูกสันหลังหรือตัวกล้ามเนื้อที่ทำงานหนักเกินไปนะครับเราอาจจะแก้ไขได้โดยการปรับท่านอนให้เหมาะสมนะครับหรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการตึงปวดแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวที่นอนเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะอยู่กับเราทั้งคืนดังนั้นเราควรจะเลือกที่นอนที่มันเหมาะสมกับเราด้วยนะครับ
สั่งซื้อได้ที่ Line @Outlet หรือ Facebook @Outlet by Green Latex